สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้สิมาอัปเดตสวนข้างบ้านให้เบิ่งอีกแล้วครับ บ่ได้ว่าอัปเดตมาประมาณ2 สัปดาห์ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ข้างบ้าน โอ้ยข้ามกำแพงก่อนข้ามนี่เปิด หน้าต่างออกมา ว่ามันงามบ่มันเป็นจังไดมาเบิ่งกันเลยครับผม นี่ให้เบิ่งพืชชั้นสูงครับ พืชชั้นสูงเป็นจังไดล่ะ เนี่ยผักตำลึง ผักตำนินบ้านเฮานี่ล่ะเอา งามบ่ กำลังงามเลยครับอ่อนหัวรัวอยู่ เอาให้มันขึ้นนี่ตะแกรง ตะแกรงเหล็กเอาตะแกรงเหล็ก เกิดมาจากดิน เก็บ ต้นเท้าขึ้นไปเลยครับ พอเด็ดลวกไปต้มอยู่ ตอนแรกมันหลายอยู่ครับ มันขนมา บัดนี้แนวที่ให้เบิ่งคือโอ้ย มันสูงหลายมันใหญ่หลาย หกสวนอยู่อย่างเดียวเลยต้นแนวนี่ บักเคียเคียครับบักเคียเคียหน่อย บ่ดกปานใด แค่ก็ มีหลายอยู่ มันมีอยู่3ต้นใหญ่ตัวนี้ เต็มพื้นที่เลย ต้นมันอยู่ลึกๆกว่านี้ บักเคียเคียหน่อยครับ หน่วยก็สมบูรณ์อยู่ หน่วยสมบูรณ์ พุ่น ซัดขึ้นไปอย่างเดียวเลย เป็นได้ดินนั่นแหละบางนี้ดิน เอาดินมาลงแล้วก็เอาปุ๋ยขี้ควายใส่ เบิ่งหน่วยแรกของสวนหน่วยแรกของสวนมันไปหอดใส่ล่ะ โอ้แดงมันตัวละ นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับหน่วยแรกของสวนมันแดงละ บ่ทันได้เก็บไปกิน หน่วยแรกของสวนนะ ต้นนี้มัน เริ่ม สุกเริ่มยังขึ้นมาแล้ว ลองซิมตำบักกุงมึงหนึ่งมันสิแซ่บบ่ ได้ตัวหนึ่งมาอีกครับ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน วับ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  เอาไปใส่ก้อยกุ้ง กำลังสิแตก สาระเน สาระเน งามอยู่ครับกำลังสิแตกได้มาจากไอ้ อาเวียน ไปพ้อของเพิ่นจะงามเลยครับ เลยเอาขอมาใส่ลาบ หน่อหนึ่งก็ปลูก อันนี้ผักแพรว ผักแพรวก็แตกดีๆ ครับ ผักแพรวยอดเขียว กินกับป่นกุ้งคือกัน แซ่บแซ่บ มันสิมีผักอันหนึ่ง ซึ่งเอามาจากหนองคาย หลานชายมา นี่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 ครับ นี่ ผักแป้นครับ ผักแป้นปลูก ตัดไปต้มกินกับแจ่วสองเทื่อแล้วนี่ งามงาม ต้นใหญ่ ขยายพันธุ์ไว้ค่ะ คั้นส้มก่อน ผักแป้น ส่วนผักหอมแดงหอมบัวเนี่ยมันคือต้นน้อยต้นจ่อยพวกนี้ มันปลูกถี่โพดบ่เนาะ นี่ก็น้อยหน่อย จ่อยๆ อันนี้จากหัวเด้นี่ เนี่ยมันเบาเนาะ ว่ามันสิบ่ขึ้นให้ ก็ยังขึ้นอยู่ อะ ก็คุยกับผู้ชมอยู่ ที่ชมช่องหมอนข้าง Channel ครับ อันนี้ก็ผักกระเฉดก็โอเคละ ได้กินกับตำบักหุ่งหลายเทื่อแล้ว ฝนตกเมื่อวานนี่ ตกพอลิ่นๆ นี่ล่ะ เขียวเลยได้ นี่แตกยอด
เอาอีตู้นี่เด้อ
เออ ผักอีตู่บ่ เสียผักอีตู่บ่
ไกลอยู่นี่
อันนี้ข่ายักษ์ ข่ายักษ์มันก็เริ่มแทงหัวแล้วครับ นี่